คำเตือนอะไรอย่างอย่างหนึ่งกันครับผมนะ ก็ให้ทุกคนโปรดจำไว้ว่าตอนนี้ ตอนนี้เออแถวบ้านผมมีงานจบเออเกิดขึ้นอยู่ก็จะได้ยินเสียงเพลง เพลงอะไรนะอะไรครับนะ แต่ตอนนี้ก็งานศพก็เออ เออขี้คลานไปแล้วก็คือเผาละเออ ก็เริ่มเลย แม่พวกวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลยนะ ใช่ เอ้ยกับงานก่อสร้างมาฉันก็ได้เหนื่อยนะ เนี่ยของดีเออ เออ แล้วนายเป็นไงบ้างเพื่อน ก็ดีใช้ชีวิตดีได้ เออสัญญานี่ โอ้โห แบกปูนแบกอะไรอ่ะฉันรู้ฉันรู้เพื่อน นายเป็นคนก่อสร้างละ เออใช่คนก่อสร้างก็ต้องมีอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว เมียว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  เมียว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  เอ้ยน่าเบื่อจริงเลยใช่ไหม แต่ก็สร้างเถอะเพื่อ เพื่อให้เพื่อให้เพื่อนเรานั้นประสบความสำเร็จได้ ก็แน่นอนว่าเพื่อนต้องช่วยเพื่อน เพราะฉะนั้นฉันจะฉันจะเฝ้าร้านตรงนี้แหละ เมียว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 นายไม่มีปืนด้วยเหรอเออ เมียวเมียวเออพอพูดถึงปืนฉันลืม ฉันลืมไปเลย ปกป้องร้านยังไงไม่มีปืนแต่ช่างเถอะ เมียวเมียวเมียวทุกอย่างมันก็เริ่ม ปกติดี แต่สิ่งที่ไม่ปกติ ได้มีชายคนหนึ่งที่ ที่ยืนอยู่หน้าร้านเป็นเวลาสิบนาที ในการจ้อง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่เนื้อเรื่องไม่ใช่เหรอ ช่างแม่งเดี๋ยวใครสนนะ ไปส่งไปส่งนายสมศักดิ์ไว้ เมื่อกี้ เอาล่ะแต่เรื่องตลก อืมก็ร้านปิดนั่นแหละ อืม เงียบ สวัสดีครับ อ้าวหวัดดี โอ้สวัสดีครับนี่ต้นเข้าสู่ร้านเบียร์ของเรานะครับผมนะ ไม่ เออ ว่าแต่ ทำไมนายดูเป็นเอ่อคนที่มีฮะ ดูมีฐานะแล้วก็ดูสุภาพเรียบร้อยด้วย แล้วทำไมนายถึงร้านเบียร์นี่ล่ะ ก็ ผมแค่มีแค่มีอะไรเฉยๆนะครับผมนะก็แค่ทำงานมาหนักเฉยๆก็อยากกินเบียร์ เออลืมความทรงจำแย่ๆไปหน่อยอ๋อเหมือนกันเหมือนกันอ่ะ มามามาเนี่ย เบียร์เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบียร์ เออ เพื่อนเองเจียงเบียร์สัน สันเถอะเพื่อนไม่เป็นไรหรอกเออ เออ โอ้ เออเพื่อน เงี้ยวปิด ฮะ ผมก็อยากกินอยู่นะครับนะแต่ผมมีภารกิจ ไม่มีอะไรหรอก อ่ะโอเค อ่ะโอเค เออฉันอยากรู้ว่าคนหลังร้านนี่เป็นไงบ้างวะ เวียวเวียวเวียว เพื่อนถ้าเพิ่งหลับพี่ นี่เองนอนกลางตรงนั้นเลยเหรอ ก็มันเย็นนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่ว่ามันมีแดดเหรอ มีที่ไหนล่ะ เออ เออเออตามใจเออ เอ้ย แกะแกะแกะ หลังฉัน เริ่มวะโอ้ ไม่ได้ไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมนะ ก็แค่ อืม เอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรน่ะ เย้ อ้าว อ้า เอ้ย เฮ้ย ตี ดึงมีดออก เอ้ย เฮ้ยตรงนี้ หยิบ ฮะ เพื่อน หยิบมัน เอ๊ะ เออ เอ๊ะ อุ้ย อ่าอ่าเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 อ่าเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย เนี่ย เกลียดเอ้ย จิ ว้าว ว้าวเอ้ย เอ้ย เอ็งลองเหิมเกินไปละ จิ๊ นี่ เฮ้ย ออกไปจากนอกร้านเลย เออ เออ เออขาฉัน เออ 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 มันจบลงแล้วสินะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันรู้สึกแปลกๆแค่ เขาเพิ่งวิ่งเข้ามาเออฉันว่าเราจะเป็นธุรกิจลอบฆ่าเราแน่เลย แต่เป็นการลอบฆ่าที่แย่มากๆวัด เหนียววิบ เวทมันมากเลย เมจิก เออฉันขอกินดีกว่าเอาไป เออ อืม ฉันหวังว่าคงไม่มีใครมาอีกนะมั้ง เกียร์นี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลย เดี๋ยวไม่เอ้ย เดี๋ยว ว่าได้จะขึ้น เกียร์นี่มันไร้ประโยชน์จริงๆว่ะ ไปแม่ง ทุกคนระวังด้วยฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอก คิดว่าประตูแค่นี้จะเจอฉันได้เลย แกเป็นใจไม่ได้หรอก ฉันชุบ ลบ สุกสุก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เออไม่นะเพื่อนโนโน่ เฮ้ยฝีมือไม่ ฝีมือเก่งดีเนี่ยไอ้ไอ้หนุ่ม เฮ้ยแล้วจะทำไมวะ เอ้ย ไอ้ อ่าเอ้ย นี่ เออ เออ นี่ อาจจะมาฆ่าเกียร์พวกเกียร์เป็นตัวอันตรายระดับชาติ โอ้ไม่นะจะกำลังเดินกัน แกจะโดนฆ่า เฮ้เฮ้เฮ้อ่า อ่าอ่าอ่า ไม่มีทางฉันหรอก โอ้ เนี่ย เออเออ โอ้ยเอ้ย เก็บเลยอีนี่ลูกเตะไม่เมาเนี่ย เฮ้ย ลบชึก ปะตามแกมาถึงแล้ว มาโถยิงแม่นยิงพลาด ไม่เป็นไร ถึงวันนี้ เขีย เอ้ย ไอ้โง่ เย้ เอ้ย เอ้ย อ้าว เฮ้ยจังหวะนี้ นี่ดิรออะไร เพื่อนออกไปศพเพื่อนนี่ไง เอ้ย เกจะหนีไปไหนฮะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาเหล็กไปด้วย เผื่อมีประโยชน์จึ๊กจึ๊ก จึ๊กฮะ โอ้ my god เพื่อน เอ้ย ออกไปเพื่อน ตีแม่งเอ้ย อี เอ้ย เอ้ย น่ารำคาญมากเลยไอ้กะลีนี่ เฮ้ย เอ้ย ฉันเสียงมันกำลังตามมาเดี๋ยว ชิเปิด เข้าไปแอร์ ว้า อี อี เตียบวึบ ฉันได้ ฉันได้กินเลือด เออ เออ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  จริงๆฉันแค่ตั้งใจยิง เออแค่นี้ ก็ตาย แก อยู่ในถังขยะนี่แน่นอน อีเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเสียงใครอะ มาสิมาสิ เดี๋ยว พูดดิ อืม เฮ้ย เฮ้ย มานี่เลย เฮ้ย เฮ้ย อือ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ไหนวะ โอเคเอาละ อืมมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอ้ย ปองเลย อืมไว้ เพี้ยเลย เพี้ยเลยเออเพี้ยเลยเออ เพี้ยเลยเออเพี้ย เพี้ยเลยโอ้ย เออ เฮ้ยจังหวะนี้ เจ็บพอเจ็บพอมันจริงแล้วเพี้ยเลยโอ้ยเพียง อีเขียนหักเพี้ยโอ้ยหลังฉัน โอ้ย ปืน นี่นะใช้ตีนถีบเพี้ยเลย โอ้ย เอ เอจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยโอ้ย กระ ออกไป เอ้ย โอ้ไม่ เออ อี เดี๋ยวไปตัดไป ซนแม่งเลยโอ้ย เฮ้ย เอ้ย เตะแม่งว้า โอ้โอ้ยใช่ อย่างงี้ไม่ต้อง เฮ้ยภารกิจสำเร็จแล้ว โอเค เด็ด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  เด็ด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  เด็ดเด็ดเอ๊ะเดี๋ยว รู้สึกอะไรบางอย่าง เหมือนมีคนอยู่ข้างหลังฉัน ฮะ โอ้ย หนานี่ กือ แกฟื้นคืนชีพมาได้กันเลย เฮ้ย อี เดี๋ยวว่าตายของแกแล้ว อืม เออเออเออ เฮ้ย เกลียดที่มัน พลัง วบก็ปีแวเพน แม่งเลย เฮ้ย What the heck เฮ้ย โอเค ก็ ร้านดูสงบสุขดี เดี๋ยวมั้ง เออสงบสุขดีแหละ